ลูกใหญ่ แตงโมลูกใหญ่ สาธุ โรงงานเขากว้างดิ ป๊าด ลูกใหญ่แท้นี่ โรงงานเขากว้างดิ มีโดมด้วยดิ น่าจะประมาณเกือบร้อยไร่อะ จะผ่าแตงโมกินน่ะ จะผ่าแตงโมกิน <laughs> สาวๆ นี่ เข้าโรงงานและโรงงานเสื้อแตงโม ผ่าไม่ได้ ไม่ให้ผ่า สาวๆบอกผ่าไม่ได้ ลูกมันใหญ่ สวยงาม มันแท้ดิ มันป๊อก เอี้ย เฮ้ย เงาวับเลย เงาวับ เงาวับ ร่มรื่นนะโรงงานน่ะ กว้าง สวยนะโรงเรียนนะ สวยสวย เออ เจอคนสวย เพิ่งมาเหรอ <laughs> ดีจ้า เนี่ยสวย เนี่ยโรงงาน จิ๊บ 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 ไป กินข้าวกัน กินกาแฟกัน กาแฟ กาแฟ อุ้ย มีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนี่ ย้อนสอนอยู่ นี่แตงโมอยู่นี่ โอ้นี่แตงโมอยู่นี่ นี่โรงงาน จัดงานตรงนี้ กินข้าวหรือยัง กินข้าวเหรอ
เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย อะไรกาแฟเหรอ
กาแฟ ที่ผมแต่งตัวน่ารัก
<laughs> ร้อน <laughs> มันร้อน มันร้อน ผมใส่ขาสั้นมาเด้อวันนี้
อ่า ไปทานข้าวหรือยัง
มีอะไรลดราคา โพเชียน
ร้านนี้ไม่มีร้านนี้ไม่มี
อ้าวเหรอ
ไม่มีรถ
อ้าว
มีราคาปกติ
อืม ปกติ พี่เจอรี่ถามว่ามีลดราคาเหรอ ถึงมาแต่เช้ามืดมันแกบอกเปล่า จะไปติดกล้องที่ไหนไม่รู้ อันนี้แตงโมป้ายแตงโม